สวัสดีครับผม วันนี้ครับสิพามาเบิ้งครับ พามาเบิ้งครับ พามาเบิ้งสองพันหนองบัวครับพี่น้องมื้อนี้ เขาจะไปเฮ็ดหยังครับตามไปเบิ้งครับพี่น้อง สวัสดีครับพบกับผมเด้อครับช่องคนโคราชทำมาหากินครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ้ง วิธีหาอยู่หากินครับของพันหนองบัวครับมื้อนี้ สองคนครับพี่น้อง เพิ่นจะไปเฮ็ดหยังกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
อันไม่ไทยมาเมื่อคืนนี่โอ้เฮ็ดจังบานเพิ่นว่า
<laughs>
เขาบ่จับข้อไว้เขาจับข้อไว้
ไม่ใช่ว่าทางข้างกินขึ้นเลย
มาว่า
นี่ครับยาง
เอาเบียร์มานี่
คำพม่าครับพี่น้อง
ให้ใบถ้าเอาที่จับ สอบไปเฮ็ดบ่
เดี๋ยวจักมอง
ถามว่าดีสอบ
กีตาร์ผู้ใด
ก็ใบใบใบไอ้ตาไปเด้
ฮะ
ตาเงินสองอันตาห้า
อ๋อกีตาร์ห่างกันปะ
เขาไม่ได้เกลียนกหรือแม่มันขึ้นฉันตัวนี้กินไม่เกลือนกมันขึ้นมันไม่เกลือกินมั้ง
เบี้ยมเจ้านี่
บ่ซื้อน่ะ
เจ้าบ่ขายเขาเนาะ
ว่าบอกกิ้งก็บ่ซื้ออันก็บ่ซื้อมันกินเบียร์นกอันกัน
เอามาเอาด้วย
อันก็มาซื้อน่ะ
เอาหนึ่งเหรอ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพันครับย่างกับขา พันครับพี่
มาข้าวนึงแบบติ๊กว่าเขาเอิ้นน่ะ
โอ้
ไอ้โยมว่าประกันประกันมันกินเบียร์แล้วกิ้งกันว่ากินเบียร์ยังข้าวนึง เอิ้นพวกกันกันอันเงิน
มันคือแบบอันมาหาที่มาหามันหาถุมมันว่ะ
ตอนที่กูแล้วน่ะแน่มันนั่น
เอาไว้กู
เอ๊ะหนูว่าจับจับได้บ่จับได้นี่
นี่ครับพี่น้อง
ยังกิ้งโทรหากระตาเที่ยงคืน โทรหาอันกิ้งกันละเออกิ้ง นั่นคือเขา
มันประกาศลงไปดอกข้างล่าง
ก้าวได้ ก้าวไป เราลงไปก้าวลงไป
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องอยู่อิสราเอลเนาะ
นะ
เส้นนี้ห้าสิบบาท
พี่น้องแรงงานไทยนะครับ
ผู้ใด
จริง
ยัง
เส้นนี้ห้าสิบบาทที่สุด
เดี๋ยวที่แปด เดี๋ยวขึ้นนั่งเสบียนมันว่าสื่อเบียนขึ้น
นี่ครับ นี่ก็ปลาพักครับปลาสลัด โอ้ยมันยังไม่เกาะ เนาะหอยเกาะ
ญาตินี่
อืมเกาะนี่เกาะนี่
แม่ผมรู้เปล่าเนี่ยคุณบ่ตอบรอยไง
นี่ยังมันเอาจักรยานมาอย่าง
นี่บอกก็พักสัตว์ นี่โอ้เมา เออเมากันกับสลัดดูขึ้น
โอ้หล่อหน่อยๆนึงหล่อหน่อยๆนึง
เมาสลัดกับหอมดูขึ้น
อันนี้ก็คุยคุยตุนพี่น้อง คุยตุนครับตุนบ่มีตาครับตุนอิสราเอล เดี๋ยวมาชมกันครับไก่หอดปลานะครับว่าเพิ่นที่ไปเฮ็ดอิหยังครับกันครับมื้อนี้ พันหนองบัวลำพูเด้อพี่น้องสองคนเลย เพิ่นเซียนว่าซั่นว่านักล่าว่าซั่นว่า <laughs> เบิ่งกับพันใหญ่ครับนี่ ย่างขาปี <laughs> โอ้ โอ้มืดมืดโอ้
นั่นแล้วบอกแล้วบอกแล้วเกือบแล้ว
หางเอ้ยดินนี่ยังเป็นนั่นนี่
หลังข้างเป็นยังล่ะ
ฮะ
หลังข้างเป็นยังล่ะ
ได้ได้หมดนี่ละครับได้
บ่บ่คือดอกนู่นน่ะปัก
แปลนเนี่ย ครับมันแปลนได้มันพอดีได้อยู่
บ่เอานี่วะ
หก
นู่นไหมมันเป็นไหม
กิน
อยู่นี่สิมาบ่ล่ะ
มีมีหมูลงวะมีหมูลงวะ
ฮะ
ทำเจิดมาเห็นค่ะ
ข้างอยู่เมียน แต่มีคนอยากกับไปใส่ในห้องห้องนี่
ฮะ
แต่ว่าหลังขั้นนั่น
หลังคำนี่ละนี่ละนี่ละเดี๋ยวมันสิมาจับงวยคำ มันเห็นอยู่นี่มันบินเจิด โอ้คนยางเรียนป่ายาเต็มพวกซุ่มอยู่ พูน <coughs> อยู่นี่ก็มีอ้อยด้วยครับพี่น้องอ้อย ปลูกไว้ ก็บ่ได้กินแล้วครับนี่มันก็ หน้าฝนแล้วมันก็เบิดแล้ว <coughs> นี่แม่เป็นแปลนนี่แม่ เดือนใดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมองมองมองมีคนเนี่ย
นี่แล้วใน
บางคนเนี่ย
ใส่ที่ไปเห็ดอยู่ไส
ป่าบ่ ว่าเราเดินนี่หลัง
เขาบ่เห็นดอกเขาบ่มา
เออก็เดินหุ่น
นี่แม่หลังคำเฮานี่แม่ทำนี่ก็ได้นะ
แค่นั้นพันทางเลยก่อนมันก็มานี่
นี่เลยนี่ไหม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 อุ้มนี่ไหมได้ป่ะนี่
บ่มีนี่เออนี่จังซี่ นี่แม่นี่นี่ได้นี่ใส่รถนี่
เออไหม นี่ได้นี่
วางนี่ก็ได้นี่เออนี่
เอาหนู
ออกเรื่องกันหนู
โอ้ไปเดี๋ยวว่ากันเนาะ
นี่
นี่เนาะ
อืมได้ได้แล้วมัน
มาหายังไม่เกี่ยวบ่มาจะพัก
ครบ
ฮะ
ไผสิมา เบิ่งครับพันน้องบัวครับสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งพี่น้อง สิดักอิหยังน้อนี่ครับเบิ่งกะ โอ้ครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ในแนวกงมัน
เอามีสวคือผู้คนแล้วขับมา
ไม่วะ เอายังคำไม่เลยเว้ยเนี่ย
นี่มันเล็กไหมเดี๋ยวเราเอาเล็กกัน
เด็กยังวะ
เล็กอันนี้แหละ
เอาอิหยังกงบัดทีนี้มันจะอยู่นะ
มัดขาหนู
<coughs> ฮะ
มัดตรงนี้นะ
ยัง
เอาอิหยังกงมันคือสิตีลงแล้ว
ยังอีเด้นี่ไรของมันอยู่เด้ นี่ไรของมันอยู่นี่ มันบินตามพื้นมันก็ตามเกียง
มันเข่งอยู่บ่นี่
ฮะ
เข่งอยู่บ่นี่
นี่เนาะ
ซ้ำเนี่ย
เออมันดิ
พ่ออยู่อยู่บ่
พอแล้วเว้ยมันก็ป๊อปป๊อปเลย
อืม
อืม
แม่นบ่
บอกว่าอย่างใส่ว่าเนาะ
เอาด่างหยังทีดีแต่ว่าด่างดำติ
ดำ
ครับพี่น้องเอ้ย สิมาทดสอบเบิ่งนะครับว่าอัน พญาอินทรีหรือพญาแรงครับสิมาเบิ่งครับพี่น้อง
มันไปถึงอะเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
มันอยู่เดี๋ยวนกพวกมือนี่
มันมา บินวนเวียนอยู่นี่ละ บรรยากาศยามแลงครับ โอ้แดดบ่ายสามโมงเนาะ แดดครับ นี่ก็พริกเต็มเหมือนกันครับนี่ ปลูกพริกปลูกมะเขือครับ หน้าฝนก็ มันก็บ่ค่อยงามนะครับมันก็โละเนาะครับถ้าหน้าร้อนก็ได้กินพอได้กินพี่น้องเอ้ย มีพริก ผักแพรวก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้พริกอีหยังเพิ่นรู้ครับนี่ เม็ดน้อยหน่อยปลูกก็โอ้ยมันจะกินจังไดเนาะเม็ดหน่อยแห้งผด ว่ามันดอกใหม่เอารดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้ก็โอ้ดูพริกหลายครับ มะเขือก็แก่หมดแล้วพี่น้อง พุ่นละหน้าฮ้อนนี่ครับสี่ห้าเดือนมันสิได้กินใหม่ หมากเหลืองหมดแล้วนี่ <coughs> หลังคำครับ คนไทยปลูกไว้กินเองครับพี่น้องเอ้ย มะฮุงก็โอ้ใหญ่มาทันพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมาก <laughs> หมากหน่อยๆเขาลอกแค่แล สิมาเบิ่งเพิ่นอีกครับว่าเพิ่นที่ เฮ็ด เป็นตาอันคือบ่นะเพิ่น นี่ครับนี่ อี พี หนึ่งครับสำนีครับเดี๋ยวมาเบิ่ง อี พี สองมาเบิ่งครับว่าสิได้อีหยังครับพี่น้องฝากติดตามไว้เด้อครับช่องคนโคราชทำมาหากินครับ อี พี สองเดี๋ยวมีครับมาเบิ่งครับว่าสิได้อีหยังครับ